ฟรีสไตล์ 100 เมตร รุ่นอายุ 10 และ 11 ปีชาย ชุดที่ 1 ลู่ที่ 1 นนทพัฒน์นารีหมายเลข 2 ลู่ที่
ไอ้ลู่ที่ 6
2 น้อง korat swimming ลู่ที่ 3 มณฑลราชภัฏตักศิลา ลู่ที่ 5 พิทักษ์ PSK ชัยภูมิ ลู่ที่ 6 สวกรสุขานารี ลู่ที่ 7 ชยานนท์นารีหมายเลข 2 และลู่ที่ 8 ณัฐภูมิชมรมว่ายน้ำนครพนม รายการที่ 357 นักกีฬารายงานตัวด้วยค่ะ รายการที่
ใจลู่ 6ท้ายว่ายกับ 11 ครับ
เอาทำไมอ่ะ
เอามัน3คน รวมฮิตรวมฮิต ไม่เป็นไรครับผมได้เหรียญอยู่ ผมได้เหรียญอยู่
400 400 อะไร400
ว่ายเพิ่มอีก400ว่ายบวกอีก400
ตลอดเวลาเลย
มีแฟน
หิวน้ำไหมลูกหิวน้ำไหม
แต่ไปตรงในเรียน
โอ้ยหิวน้ำ
แต่ว่าเวลาบวกนะคะ ไม่ happy เวลาบวกอะไรอ่ะ ไปมึงจะไปเล่นน้ำเล่นจับเวลา1 ชั่วโมงเลยไป 5 โมง
รอไอ้ก่อนนี่รอไอ้ก่อนเนี่ยให้ว่ายอยู่นี่เออรอไอ้ก่อน เออ
ไปรอไอ้ตรงนู้นก่อนเดี๋ยวเล่นไม่เจอกันอีก
<laughs> หากันยาก
นี่ไงไอ้กำลังว่าย
ลูก
ทำไมถึงรวมอ่ะ ทำไมถึงรวมอ่ะพ่อ
คนมันนิดเดียวคนมันสามลูกสามคน ก็รวมแต่ละฮิตฮิตแรกเนี่ยครับ อันนี้11ขวบ ที่สองครับ
มี3 คนเลย
มีสามคน ไม่เป็นไร <laughs> เฮ้ยแสงหน่อยแสงหน่อยไอ้ เร็ว ไอ้ เร็ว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 
ท้องแล้วถึงท้องแล้วตี
เร็ว ไกลไปหน่อยไกลไปหน่อยไกลไปหน่อย
หมดไป75เออ
29
136
36
ทำไมชนะจริงนะ